วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 20 ตุลาคม 2565 นะครับ ช่วงเวลาประมาณ 14 นาฬิกา เศษๆนะครับ ผมมาติดตามดูสภาพน้ำ บริเวณทางเข้าไปยังบ้านโคกท่า ถ้าซ้ายมือตรงไปข้างหน้าก็จะเลี้ยวไปที่กาฬสินธุ์นะครับ เป็นทางเลี่ยงเมือง เส้นทางที่จะไปบ้านโคกท่า ที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับ ที่จะไปบ้านโคกท่า เส้นทางที่เห็นนี้ก็จะตรงไปที่บ้านหนองหิน ซ้ายมือก็จะไปที่กาฬสินธุ์นะครับ ส่วนขวามือก็จะไปสู่ถนนมิตรภาพ ไปอุดรธานีเข้าตัวเมืองขอนแก่นก็ได้นะครับ เส้นทางเส้นนี้ ไม่แนะนำให้ผ่านนะครับ เพราะว่าน้ำท่วมสูง รถที่จะผ่านเส้นทางนี้ได้ก็คงเป็นรถ ลักษณะยกสูงแบบนี้แหละครับ เป็นรถบรรทุก6ล้อ รถบรรทุกดินนะครับ หรือรถกระบะ ส่วนรถเก๋ง รถขนาดเล็กไม่แนะนำนะครับ รวมทั้งมอเตอร์ไซค์ด้วย ก็ต้องเปิดโอกาสให้อีกเลนหนึ่ง ผ่านไปก่อนครับ ค่อนข้างลำบากครับ ต้องใช้ความระมัดระวัง เพราะว่าขอบถนนมองไม่เห็นแล้วครับ ถ้าจะเดินทางไปบ้านโคกท่าตำบลหนองตูมอำเภอเมืองขอนแก่นก็แนะนำให้ใช้ทางเบี่ยงแทนนะครับ ก็จะมีป้ายบอกเป็นระยะระยะนะครับ สำหรับเส้นทางที่จะมุ่งไปสี่แยกซ้ายมือไปกาฬสินธุ์ ตรงไปก็เข้าสู่บ้านหนองหินเทศบาลเมืองศิลาหรือขวามือไปอุดรธานีนี่ไม่แนะนำนะครับสำหรับรถเล็ก ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือรถมอเตอร์ไซค์ครับ ควรที่จะไปใช้ทางเบี่ยงแทนนะครับ